สำหรับการที่ว่าการฟาร์มยากแล้วยังมีอย่างอื่นที่ยากกว่า สำหรับ 24 ชั่วโมงใน blox fruit วันนี้ จะเป็นยังไง ไปดู เปิดเกมมา ผมก็ได้เลือกเป็นฝั่งโจรสลัดครับผม แล้วซึ่งเปิด ping ดูด้วย พอเข้าเกมมารู้ว่ามันไม่ ping ผมก็เลยเดินไปรับ quest จาก ลุงคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ให้แบบ quest ผมมาแบบไปตี bandit ประมาณ 5 ตัว ใช่ครับ ตี bandit ประมาณ 5 ตัวแล้วก็ รางวัลตอบแทนก็จะเป็น350เบลีแล้วก็250 EXP นะครับผม ผมก็หวดกับไอ้ มอนพวกนี้ไปสักแป๊บหนึ่งก็นะ ก็เหมือนคนมันไม่มีอะไรทำจริงๆก็เพิ่งจะเริ่มเวลหนึ่งมา ซึ่งอย่าเบื่อไปเลยครับผมแต่แม่ง ภาพมันกระตุกแปลกๆแฮะ มันไม่ใช่กระตุกสิมันแหลก โอเคนะครับ ซึ่ง การอัดคลิปไปด้วยแล้วก็การแบบว่า มันจะทำให้แหลกขึ้นนะครับ การอัดคลิป แล้วผมก็ไปรับ quest ต่อ ซึ่ง ผมก็ทำอย่างนั้นอยู่สักพักแหละครับ แล้วก็ไปหวดกับมอน นั่นแหละ หวดหวดฟาร์มหวดหวดฟาร์ม แล้วก็มีพัก up stack สักแป๊บหนึ่งเพราะผมยังไม่ได้ up stack สักนิดเลย แล้วผมก็ทุ่มไปที่ melee หมดเลย เพราะว่า หมัดมันแรงอะนะต้นเกมอะก็แรงไปยันท้ายเกมเลย และก็ใช่ครับ ผมก็นั่งฟาร์มอยู่อย่างนั้นสักแป๊บอย่างที่ผมบอกอะแหละ นั่นแหละ แล้วก็หวดกับมอนหวดไปหวดมาครับผมจนเวล up แล้วผมก็เดินไปรับ quest ครับ รับ quest อีกรอบหนึ่งแล้วก็มาตีกับมอน มองมองไปมองมาไอ้ลุงนั่นก็หน้าตาเหมือนผมนั่นเนี่ย แล้วก็หวดกับมอนจนเลือดปางตายครับผม แต่ผมก็ไม่ตาย เพราะผมเก่ง ดูสิ ดูวิชาที่ผมเรียนมาสิ ผมไม่ตายครับทุกคน เชื่อผมไหมว่าผมไม่ตาย ผมบอกเลยว่าวิชาเนี้ยฝึกยากมากๆ แล้วก็สำเร็จไปอีกตัวแล้วก็ตายครับผม นั่นแหละ ผมทำอย่างนั้นเป็นวงจรอุบาทสักพักหนึ่ง แล้วก็ ไป จนไปเกาะต่อไปได้นะครับ
Only took one look and I was falling. I knew it from the moment that I saw. Ocean eyes so deep that I could fall in. I didn't care about all of your flaws. And I dream about you from time to time.
Then wake up thinking that you're still mine. I look across and expect to see your face. Then remember you're a thousand miles away.
โอเค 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 เบาเพลงหน่อยครับคนตัดต่อ เฮ้ย ผมตัดเองนี่หว่า ก็เราเวล15แล้วเราก็ได้เดินทางไปเกาะลิงครับผม ซึ่งผมก็จำทางได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ เพราะนั่นล่ะนะ แต่ผมปรับภาพขั้นต่ำก็ งงๆอยู่นิดหน่อย แต่ที่รู้ต้องไปเกาะกลางอะ แล้วก็ ผมก็จะแดชไปเกาะกลางก่อน เพื่อว่า จะไปสุ่มหาอะไรกินสักหน่อย เอ้ย ไม่ใช่หาอะไรกินสิ หาแบบว่าโครงกระดูกอะไรสักหน่อยนะครับผม ว่าจะสุ่มได้อะไร ก็นะ ไปพบกันเกาะกลางเลยนะครับผม แล้วผมก็เดินดุ่มๆมาคุยกับคนที่ชื่อเดสคิง แล้วเขาถามว่าผมมีกระดูกไหม ผมมีไม่พอครับผม ผมมี 48 แล้วผมก็เจอผลกังหันครับผม ซึ่งเป็นผลที่ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ผมอยากได้ผลโลเกียมากกว่า และจากการโลภของผม ผมก็เลยปีนบันไดขึ้นไป เอาเงินแบบว่าไม่สนใจ แล้วจะกระโดดลงมาขาหักหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็จุดต่อไปของเราครับ ก็คือ เกาะลิง แล้วก็อยู่ที่นั่นประมาณฟาร์มถึงเวลประมาณ 35 นะ ซึ่งจากที่ผมดูแผนที่มาก็เป็นอย่างนั้นละ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการฟาร์มกันเลย พอมาถึงเกาะลิงเราก็ทำการ set spawn อะไรเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เดินดุมๆเข้าไปหาคนรับ quest เลย ใช่ คนรับ quest ก็อยู่ด้านบนเกาะลิงนั่นแหละครับ มันไม่ได้อยู่ด้านบนสิ มันอยู่ตรงกลางครับผม แล้วผมก็รับ quest monkey มันรับได้ตั้งแต่เลเวล10แล้ว แต่บอทมันหลอกผมว่า ต้องมาตอนเลเวล15นะ แต่ผมก็ไม่เป็นไร ผมก็นั่งต่อยลิงนี่ รู้สึกว่าจะต่อยง่ายกว่า bandit ที่เคยผ่านมาด้วยนะ แล้วผมก็มีโครงกระดูกประมาณ51แล้ว แล้วผมก็คิดในหัวว่าต้องไปสุ่มอะไรให้ได้ อย่างน้อยไม่ได้ผลก็เอาได้ EXP คูณ2อ่ะ แล้วผมก็นั่งฟาร์มมันไปเรื่อยๆ นั่งฟาร์มไปเรื่อยๆ นั่นแหละครับ วงจรอุบาทของผมก็ได้เกิดขึ้น แล้วผมก็ใช้สูตรเดิมครับ นั่งฟาร์ม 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 พอตัวนี้เสร็จก็ไปต่อตัวนู้น ที่จริงผมกะจะรวบเอาเลย แต่ว่าลิงมันโหดเกินไปอะนะ มันไม่ใช่โหดหรอก มันตีแรงครับผม แล้วผมก็หวดกันมาสักแป๊บจนผมตาย ลงไปกองกับพื้นแล้วผมก็เหลือ อัพ stack นิดหน่อย ซึ่งผมก็ฆ่า mastery เอ้ย ไม่ใช่ฆ่า mastery สิ แหมเขินเลย ฆ่าอะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะ stack เออ ใช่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  ใช่ครับ stack แล้วผมก็เจอ คนหนึ่งที่ถือดาบ saber คิดว่าเขาต้องเป็นคนที่เลเวล200ขึ้นนะครับผม แล้วผมก็ไม่ได้สนใจอะไร แล้วผมก็ไปฟาร์มต่อ ชีวิตของคนฟาร์มนี่มันช่าง ดูมีรสชาติแบบ ชีวิตชีวาขึ้นมาเลยนะครับผม ว่าผมก็นั่นแหละนั่งฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆจน level up ครับผมผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง EXP คูณ2นี่ผมไปเอาจาก Google นะครับผมใครอยาก search เข้าไปหาก็ search เข้าไป เขาจะเขียนว่าไม่สิ <laughs> คุณต้อง search เข้าไปเขาเป็นแบบว่า โค้ด blox fruit อะไรสักอย่างนึงนั่นแหละครับที่ผม search เข้าไป ก็นะก็ยืนรับ quest แล้วก็นั่นแหละ up stack นิดหน่อย แล้วก็ไปลุยกับมอนต่อ นะครับผมก็หวดกับมันหวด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 แล้วก็เริ่มทำเป็นวงจรอุบาทเหมือนเดิมเปียบเลยแล้วก็นั่นแหละครับเวลาผ่านไปไวเหมือนตัดต่อ ซึ่งผมก็เวล29แล้ว แล้วจุดมุ่งหมายของผมครั้งต่อไปก็คือไม่ใช่ครั้งต่อไปสิที่ผมจะไปทำเนี่ยก็คือแบบว่า เอาบวนไปสุ่มอะไรแบบว่าอะไรทำนองนั้นนะครับผม แล้วผมก็พยายามปีนขึ้นไปบนนี้เพื่อดูว่าจะมี คนทิ้งผลไว้หรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับไม่มี แล้วผมก็เดินมารับ quest Gorilla King แล้วก็จะเดินไปตบบอสกอริลลาครับผม ซึ่งตอนที่เรากำลังจะไปตบก็ หันไปเห็นว่า มีคนตบมาเรียบร้อยแล้วครับผมกลายเป็นท่อนไม้เลยไม่ใช่กลาย <laughs> เป็นบล็อกไปเลยนะครับผมกลายเป็นปุ๋ย ดิน นั่นแหละแล้วเราก็ไปทำภารกิจหลักของเราก็คือ การไปเอาโบนไปสุ่มกระดูกและความโลภของผมก็ได้เกิดขึ้น ผมเห็นเงินตรงหน้าไม่ได้ครับ แม้แต่บาท2บาทผมก็เสียดาย แม้ ไอ้หนุ่มคนนี้เลือดเป็นไรมา เอ็งตกเรือมาเหรอ ใช่แล้วผมก็ว่ายน้ำไปว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายนะฮะ แล้วก็ ช่วงนี้มันช้าตัดไปเลยแล้วกันแล้วผมก็ได้มาทำความรู้จักกับไอเดดคิงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมก็สุ่มแล้วเขาให้ตังค์ประมาณ 6,000 ผมมา ก็นะ ก็ 6,000 มันยังสุ่มผลไม่พอนี่นะ ผมก็เลยต้องไปไล่เก็บกล่อง ซึ่งการสุ่มผลเนี่ยใช้ 23,000 หรือ 20,000 เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผม แต่ผมก็อยากจะสุ่มให้ได้ผลโลเกียอานะ แล้วก็ความโลภมันจิ้มลูกตาอีกแล้วครับผม ผมก็ได้ปีนขึ้นไปเก็บกล่องอีกรอบนึง รอบนี้มันปีนยากๆแปลกๆแฮะ ยากๆยากๆลิ้นพัน <laughs> ธรรมดาครับสำหรับคนเพิ่งฝึกภาคใหม่ก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็นะ ภาพใหม่ก็ผมนึกว่าผมหลงทางซะแล้วเมื่อกี้นี้ ก็รีบกระโดดไปเกาะลิงให้ไว นั่นแหละครับ กลับไปสู่วงจรอุบาทเหมือนเดิม และใช่ครับ เวลาก็ผ่านไปไวเหมือนตัดต่อ ตอนนี้เรามีตังค์ 30,100 แล้ว เอ้ย 31,000 สิ แหม เขินเลยอ่ะ แล้วเราก็ได้เวลาสุ่มผลครับผม ซึ่งเมื่อกี้ผมไม่ให้คนฆ่าผมมา ผมจะได้ไม่ต้องโดนฆ่า ซึ่งผมดีใจนะครับ ดีใจมากจนรีบกินเลย <laughs> กลัวว่าใครจะมาขอไปแล้วผมไม่ให้ก็กลัวจะเสียมารยาทนะครับผม ทีนี้เราก็เป็น ผลสายโลเกียแล้ว ไอ้พวกนี้ก็ตีเราไม่เข้า ทุกคนอย่าถือนะครับ ผมเพิ่งฝึกภาคอ่ะนะ อาจจะลิ้นพันนิดหน่อย ไม่นิดสิ เยอะเลยละ ก็นะครับ ก็ไปรับ quest บอสลิง แล้วก็ไปตีบอสลิงเหมือนเดิมครับผม นั่นแหละ กลับเข้าสู่วงจรอุบาท ซึ่งช่วงนี้อย่าไปดูมันเลยครับผม ไม่ใช่สิ ถ้าคนอยากดูผมก็จะให้ดูแบบ speedrun นะ
Nate Goyard. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, 10 toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, that she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another liquor, she be counting in my rest, and I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit, God bitch, in my life. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, 10 toes, new
แล้วก็ใช่ครับ ทุกอย่างดูกลับมาเป็นปกติ ซึ่งผมก็เลเวล35แล้ว ในเวลาเดินทางไปเกาะบากี้ครับผม ซึ่งช่วงนี้ก็ช้าเหมือนเดิมมันแหละ เพราะผลน้ำแข็งมันเดินช้ามากๆเลยนะ ถ้าเป็นเผ่ามิงก็ยังว่าไปอย่างนะครับผม ซึ่งเราจะไปโผล่เกาะบากี้กันในอีก 3 2 1 ไป ก็นั่นแหละครับ พอมาถึงแล้วก็เสียมารยาทกับคนเสียสเปล่าไม่ได้ ไม่งั้นถ้าเราตายแล้วเราก็ไปเกิดไกล <sighs> ชีวิตช่างน่าเศร้า เดินมารับ quest ตั้งแต่เลเวล30 และบอทมันหลอกผมอีกแล้ว คือแบบว่าผม ใช่ครับ แล้วผมก็เอาโค้ดแบบว่า เอาโค้ด EXP คูณ2มาใส่ต่อ แล้วผมก็นั่งฟาร์มไปสักพักใหญ่ๆเลยล่ะ ตรงเนี้ย ผมบอกเลยว่าผมฟาร์มพักใหญ่ๆเลยล่ะ ผมย้ายเซิร์ฟบ่อยมาก เพราะมีคนมาแย่งผมฟาร์มเยอะนะครับผมก็ลอง ถ้าคนจะดูก็ต้องลองดูไปเรื่อยๆนะ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ดูเท่าไหร่ เพราะอาจจะเกิดอาการเบื่อ นั่นแหละครับ คนไทยเดี๋ยวนี้เบื่อง่ายจะตาย เหมือนกับเธอที่เบื่อผมแล้วก็ทิ้งผมไปนั่นแหละครับ โอเค พักเรื่องเศร้าแล้วก็มาฟาร์มกันต่อ ไป
Guap, counting bands, new New chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting on my rest, and I be feeling hella rich, no Brian.
ก็ เวลาผ่านไปไวเหมือนตัดต่อเหมือนเดิมเลยครับผม แล้วผมจะบอกเลยให้นะผมอัดคลิปตั้งแต่2 ทุ่มดูสิ 2 ทุ่ม 47โอเค เราจะไปจบคลิปที่กี่โมงกันลองไปดูนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าจะจบคลิปที่กี่โมงนะครับผม ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมไม่ได้นอนเลยครับวันนั้น <laughs> วันที่อัดคลิปคือผมไม่ได้นอนเลยครับผม ก็ตอนเช้าตื่น เอ้ย ตอนเช้าไม่ใช่ตื่นมาสิ ตอนเช้ามาก็นั่นแหละครับ เข้าเรียนออนไลน์ปกติ ก็ถามว่าง่วงไหมง่วงไหมก็ง่วงครับผม ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอน <laughs> นั่นแหละครับ ก็คนขยันอะ ไม่ใช่คนขยันสินานๆทีผมจะมีคลิปลง <laughs> แล้วผมก็เพิ่งคิดคอนเทนต์ได้แล้วจริงๆผมคิดได้นานแล้วแหละ แต่ผมขี้เกียจตัดต่อก็แค่นั้นเอง แล้วก็นั่งฟาร์มไปเรื่อยๆนั่นละครับ จนปลดล็อก skill 2มา skill 2นี่มัน damage ดีแค่ไหนเนี่ย แล้วว่าเก็บกล่องเพชรซึ่งได้เงิน1,900แต่แค่น้อยกว่าโลก2แล้วก็โลก3อยู่ดี แล้วผมก็ฟาร์มเป็นวงจรอุบาทเหมือนเดิมครับผม ก็ครับ ผมมาอีกทีก็เวล56แล้ว ซึ่งมีคนพยายามจะแบบ ไล่ฆ่าผมนะครับผม จริงๆเขาจะไล่ฆ่าผมอะไรไม่ เขาไม่อยากจะเดินตามน้ำแข็งของเราที่จริงอ่ะ คือคนนี้เขาใช้ผลไฟนะครับผม เขาฆ่าผมไปรอบหนึ่งแล้วไง ผมก็เลยจะเดินเดินหนีเขาแบบเดินเดินหนีเล่นๆเฉยๆอ่ะ แล้วเขาก็ยังตามมาครับ เขาตามมาแบบไม่หยุดเลย แล้วเขาเดินตามน้ำแข็งผมด้วยครับ ผมพยายามแดดกี่รอบหลบเขาเขาก็ไม่ เขาก็ยังทันอยู่นะครับ ผมไม่รู้ทำไมว่าเขายังทันครับผม นั่นแหละนะ ความฉลาดของลูกผู้ชายครับผม แล้วเขาก็ทำอย่างนั้นสักแป๊บ แล้วผมก็เปิด PVP ซึ่ง ผมเนี่ยโคตรฉลาดเลยครับผม ผมจะซัดเขากลางแม่น้ำให้ล่วงน้ำไป แต่ก็นะ เขายิงไม่โดนผมเลยอ่ะ ผมก็เลยเดินทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับผม ก็เลยเดินหนีเข้ามา แล้วก็เขาพยายามจะปล่อยลูกไฟใส่ผมเข้า แต่ก็เฉียดหน้าผมไป เขาก็ยังกระจอก การปล่อย skill เขาก็ยังกากๆอยู่นะครับผม แล้วผมก็ปล่อยน้ำแข็งใส่เขาแล้วเขาก็ปลิว <sighs> ผมก็สงสารเขาเลยละ แล้วผมบอกเลยว่าเขาเนี่ยไม่ล้มเลิกความคิดง่ายๆนะครับที่จะฆ่าผม แล้วผมก็เจอคู่หูของผม เอ้ยไม่ใช่คู่หูสิ ฝาแฝดของผมที่ใช้ผลน้ำแข็งด้วยกันครับผม ก็โดดหยองให้เขาไปทีหนึ่ง เพื่อให้รู้ว่าเราเป็นมิตรนะครับผม โอ้ แต่เขาใช้ขาดำด้วย แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดประสงค์ของตัวเองจะมาทำอะไรที่เกาะนี้ เพราะว่านะผมมาสุ่มผลแน่เลย ลองไปดูกันครับผม ใช่แล้วมาสุ่มผลอยู่แล้ว เดินหยงๆมาอย่างนี้มาสุ่มผลอยู่แล้วแหละ แล้วก็ไม่ใช่ครับ ผมคิดผิดสมองผมเบลอหรือไงเนี่ย ผมจะมาซื้อฮาคิกับโจรสลัดนี่นะ ไม่ใช่โจรสลัดสิ มือขวาของโกโรเจอร์ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่แหละนะ ซิลเวอร์แรลลี่อะไรสักอย่างนึงนั่นแหละถ้าผมจำได้อะนะ แล้วผมก็ได้ฮาคิมาแล้วครับผมทุกคน แล้วผมก็คิดว่าจะเดินกลับเกาะแต่ ผมจะเดินทำไมในเมื่อผม set spawn ไว้ที่เกาะนั้น นั่นแหละครับ Reset Character เป็นอะไรที่โคตรจะดี แล้วก็ฟาร์มต่อเป็นวงจรอุบาทเหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก่อนนะครับ ในระหว่างที่ผมจะฟาร์มก็มีคนมา PVP กับผมครับผม ผมก็เลยฟาดไปนี่ ไอ้หนูสอนแล้วไม่จำ <laughs> เองก็อย่ากระจอกมันยังขับมันแหละ <laughs> ผมก็ได้ค่าหัวมา150ซึ่งไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อย แล้วผมก็เห็นเขาเปิด PVP ครับผม ผมก็เลยเดินหนีออกมา แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาพยายามฆ่าใครฆ่าผมหรือฆ่าเขาพยายามฆ่าผมครับทุกคน เขาจะเอาค่าหัวคืนเหรอ โอเค ผมไม่ให้ง่ายๆหรอกนะค่าหัวน่ะมันหายากนะคุณรู้ไหม แล้วผมว่านั่นแหละครับสู้กับเขาไปสักแป๊บหนึ่งจนรู้ผลแพ้ชนะว่าผมก็แพ้เขา เพราะว่าผมเลือดน้อยกว่าเขา แล้วก็ Energy น่าจะน้อยกว่าด้วย แล้วเขาก็ลุมผมครับผมทั้งผลไฟทั้งผลน้ำแข็ง ปล่อยใส่ผมมาทั้งสองตัวเลย แล้วผมก็ย้ายเซิร์ฟหนีเขาครับ ก่อนนะ ถ้ามีอะไรน่าสนใจผมก็จะตัดมาให้ดูแล้วกันเพื่อให้คลิปมันดูไม่ยืดเยื้อแล้วก็แบบ น่าเบื่อเกินไปนะครับผม ระหว่างนี้ก็เป็นการฟาร์มยาวๆเลย โอเค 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 ผมยอมรับว่าผมมีเละละบ้าง ผมจะเอาน้ำไอผลน้ำแข็งเนี่ยไปให้คนแบบว่า คนไม่มีผลใช้หรือว่าอะไรก็ตามนะครับผม ผมก็พอใครเอาผลแล้วผมก็พิมพ์ถามว่าใครเอาผลน้ำแข็งนะครับผม ขอผลโมจิ นี่นะครับผมก็มีคนบอกขอผลโมจิ ซึ่งผมมีผลน้ำแข็งนะครับผม ผมก็แบบว่า ไม่ค่อยอยากให้เขา เท่าไหร่เพราะดูว่าเขาแบบ มีเวลแล้วก็ดูจากฮาคิบนตัวเขานะครับเพราะฮาคิเป็น2 step เอ้ย3 step แล้ว ก็ทีแรกผมจะกดกินเองแต่ ก็ drop ให้เขาไปเถอะครับ เชื่อผม แล้วชีวิตเราจะเจริญครับ แล้วผมก็สุ่มอีกที่หนึ่ง ใช่ครับ random fruit พอ random fruit เสร็จผมก็ได้ผลบาเรียมา ซึ่งผมก็เอาผลบาเรียเนี่ย ทิ้งไป <laughs> เพราะผมไม่ชอบอยู่แล้วครับ มันไม่ใช่ผลโลเกีย ถ้าเป็นผล มังกรหรือผลพิษ หรือผลอะไรก็ได้นะถ้าเป็นผลแสงยิ่งดีครับผม ผมก็จะกินมันนะครับผม ก็ไปเกาะต่อไปกันเลยครับผม เอาความจริงนะ ที่จริงผมฟาร์มไปได้สักแป๊บแล้วนะ แต่ก็ลืมกดอัดคลิป ผมจะมา replay ให้ดูนะครับผมว่าผม ทำอะไรไปบ้างนะครับผม แต่ไอพระเมื่อกี้นี่ ไม่ได้อยู่ใน cutscene นะครับผม <laughs> แล้วเขาก็ตีเยติผมไป ซึ่งผมก็ดูค่าหัวเขาว่าค่าหัวเท่าไหร่ครับผม คนนี้ค่าหัว4,200,000ครับผม โคตรสุดเลย มาไล่ต่อยคนแบบตัวเล็กๆแบบเราก็เกินไป ผมก็เดินมารับ quest แบบปกติครับผม เดินมารับ quest แบบปกติเลยแล้วก็รวบ แล้วก็ใช่ครับ การตีรวบนี่เป็นอะไรที่ฟาร์มง่ายที่สุดเลย แล้วผมก็ตีรวบตีรวบตีรวบอยู่งั้นละ ตีรวบ ตีรวบ นั่นแหละครับ แล้วผมก็ฟาร์มอยู่งั้นแหละครับ อ่ะ ดูสิ <laughs> คุณลองดูเวลา ลอง replay กลับไปดูเวลาเมื่อกี้สิว่า ตอนนั้นกี่โมง แล้วผมก็ได้ทำการไปซื้อขาดำ V2 ผมจำได้ว่าตอนนี้ผมง่วงมากเลย ผมโคตรง่วงเลย แล้วผมก็นั่งฟาร์ม ฟาร์ม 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 ฟาร์มต่อ งั้นก็นั่นแหละครับ เหมือนเดิมละ ตัดไป ช็อตอันไหนไม่สำคัญก็ตัด แล้วก็นั่นแหละครับ ผมเวล120แล้วผมก็วิ่งมามารินฟอร์ดครับผม ซึ่งแบบว่า เขาเรียกว่ายังไงนะ ตอนนี้คือผมแบบ หนังตาเริ่มปิดแล้วนะครับผม แต่ผมก็ไม่ได้หลับเลยอะนะ ผมไม่ได้นอนอะวันนั้นอะผมไม่ได้นอน ผมคิดอยู่ว่าจะทำอะไรต่อดี ก็นะ ที่แรกกะจะอัดคลิปต่อแต่ก็แบตมันเหลือน้อยอะนะทุกคน ก็นะครับผม สำหรับ 24 ชั่วโมงในblox fruit วันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปนี้ผมขอกำลังใจ5ไลค์โอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า